ชาวโลกด่ายับ เขมรจัดฉาก นักข่าวเก๊ขยี้ไทย เพียงชั่วข้ามคืน ไมเคิล อัลฟาโร กลายเป็นคนดังที่ถูกคนไทยและชาวโลกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก ชาวบ้านก่นด่ากันทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งเราคงเห็นพฤติกรรมของไมเคิลตามสื่อต่างๆกันแล้ว หลังทางการกัมพูชาจัดฉากเชิญไมเคิลโดยอ้างเป็นผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาว จากนั้นก็ไลฟ์สดกลางดึกที่บริเวณช่องอานม้าชายแดนไทยกัมพูชา ติดกับบ้านน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเร็วๆนี้ ทำทีเป็นรายงานข่าวสดโจมตีประเทศไทยว่าทำรั้วลวดหนามกั้นไม่ให้ชาวกัมพูชากลับเข้าบ้านพักอาศัย แถมรายงานข่าวบิดเบือนไม่มีมูลข้อเท็จจริงอีกมากมาย หลังจากทำหน้าที่รับจ้างเขมรเป็นกระบอกสูบ ไม่ใช่กระบอกเสียงนะ รายงานข่าวเท็จไลฟ์สดด่าไทยไปทั่วโลกแล้ว ตัวไมเคิลเองก็ถูกชาวโลกจับได้ว่าเป็นนักข่าวเก๊ ไม่ใช่นักข่าวทำเนียบขาวอย่างที่กล่าวอ้างไว้ สุดท้ายรัฐบาลกัมพูชาต้องเสียหน้าอย่างแรง ตั้งใจวางกลอุบายให้ไมเคิลมาขยี้ไทย ให้ดูแย่ในสายตาชาวโลก แต่ดันถูกจับได้ว่าจัดฉากกล่าวหาไทย เชื่อเถอะงานนี้ผู้นำเขมรคงแทบแทรกแผ่นดินหนี เพราะชาวโลกไม่โง่อย่างที่เขมรคิด